เครื่องนี้เนี่ยเหมาะสำหรับหนึ่งโรงแรมสถานบริการต่างๆสถานพยาบาลแล้วก็แม้แต่สถานที่ราชการในในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า มันคุ้ม ผมทนายอนันต์ชัย ไชยเดชนะครับทนายกระดูกเหล็กประชาชนทั่วไปรู้จักผมในนามของทนายสายลุยแล้วคดีที่ผมทำส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนให้ความสนใจเช่น เจ็ดโจฆ่าคนพิการคดีป้าทุบรถหน้ากากป้องกันสารพิษทางทหารหรือหน้ากากหนุมานของทีมวิจัยอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์ พอโควิดมาระยะที่สามนี่นะครับวิตกจริตเลยตอนนี้โอ้จะทำยังไงดีนะเพราะว่าไม่กล้าไปไหนเป็นขึ้นมาเนี่ยสิบสี่วันเนี่ยเราว่าความไม่ได้เลยนะเราจึงต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่น เราก็คิดนะอย่างผมเนี่ยเคยทำคดีเกี่ยวกับสารเคมีนอกเหนือจากหน้ากากซึ่งเราต้องใส่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างอึดอัดก็ต้องหาเครื่องก็บังเอิญว่าสนใจเครื่องอยู่ตัวหนึ่งก็คือ ยู วี Care สองห้าสี่เนี่ยฮะปรากฏว่าเครื่องนี้พอเรามาดูแล้วเนี่ยโอ้โหได้รับการรับรองมาตรฐานหลายอย่างเช่นสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนซึ่งเขาก็มีใบรับรองมาให้อีกแห่งหนึ่งก็คือศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพหรือไบโอเทคเขาก็เกี่ยวกับการวิจัยเรื่องเชื้อโรคว่าเออเครื่องนี้มันสามารถฆ่าเชื้อโรคไวรัสหรือว่าแบคทีเรียได้ไหมโดยเฉพาะเชื้อโควิด แล้วก็ต่อมาก็คือเกี่ยวกับลำแสงของมันก็คือศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เขาก็รับรองอีกว่าไอ้แสงเนี้ยปกติมันเป็นแสงที่อันตรายแต่ว่าเมื่อมีการทำให้แสงมันปิดขึ้นมาโดยใช้วิธีการดูดอากาศแล้วก็เข้าไปผ่านแสงเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ออกมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสคบไอ้นี่คือมาตรฐานไทยแท้ๆเลยแจ้งผลการทดสอบพิสูจน์สินค้าและอุปกรณ์ที่มี ยู วี ซี ซึ่งเป็นรังสีที่อันตรายเขารับรองว่าผลิตภัณฑ์ใช้ได้และก็ดีด้วยนะครับโอ้โหเรายิ่งมีความมั่นใจเลยเพราะว่าพอคนเข้ามาแล้วเนี่ยไม่ใช่เชื้อโควิดอย่างเดียวนะมันมีเชื้อทุกประเภทแหละไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสแบคทีเรีย ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ย มันจะมีเชื้ออะไรอีกนอกจากโควิดเราจึงลองทดลองเครื่องนี้เนี่ยเอามาใช้ดูว่าเฮ้ยมันใช้ค่าได้จริงไหมเป็นโควิดขึ้นมาเนี่ย การรักษาเนี่ยมันแพงกว่าเครื่องนะเพราะมันเปลี่ยนแค่หลอดหลอดรังสีแค่นั้นเองเวลามันเสียก็ แปดพัน ชั่วโมงในในส่วนของผมเนี่ยผมคิดว่า มันคุ้มอย่างของพี่เนี่ยมีพนักงานประมาณสิบกว่าคน ลงทุนเครื่องเดียวคุ้มมาก ในฐานะที่เราเนี่ยอยู่กับคนหมู่มากเครื่องนี้เนี่ยเหมาะเหมาะจริงๆนะ สำหรับหนึ่งโรงแรมสถานบริการต่างๆสถานพยาบาลแล้วก็แม้แต่สถานที่ราชการแล้วถ้าเราจะไปสถานที่ราชการต่างๆเราจะเห็นได้นะว่าทุกคนอะมีความเสี่ยงหมดเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้เนี่ยถ้าเราติดเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามีเครื่องไปวางไว้เนี่ยมันก็ได้ทำให้อากาศในห้องนั้นเนี่ยก็มั่นใจได้ครึ่งหนึ่งอย่างผมเนี่ยเป็นสำนักงานเล็กๆผมยังใช้เลยสิ่งที่เราสามารถป้องกันได้เราก็ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ฝีมือคนไทย เหมือนกับหน้ากากหนุมานเลยสินค้านี้จึงเป็นสินค้าที่มีความน่าเชื่อถือคนไทยเนี่ย ไม่ได้ด้อยกว่าชาติไหน